สวัสดีครับที่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Lost Memory Hymn of the Valkyrie นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับผมสำหรับใครที่รอเกมนี้อยู่เนาะส่วนวิธีการเล่นของเกมนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของตัว map นะครับเราสามารถเดินไปต่อสู้กับในส่วนของตัว monster ได้เลยนะครับมันจะมีในส่วนของจุดสีแดงนะครับขึ้นในส่วนของด้านขวาของแผนที่อะไรแบบนี้นะครับถ้าเราจะไปเนาะแล้วก็แตะที่ในส่วนของตัว minimap ให้มันขยายนะครับแล้วเราก็ให้ในส่วนของระบบเกมมันเดินไปให้ก็ได้นะครับในส่วนของตรงนี้เนาะนี่เราเดินตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการ์ดขึ้นมานะครับเราก็ใช้การ์ดสีเขียวใช้กับตัวละครเรานะครับสีแดงใช้กับในส่วนของตัวพวก monster ต่างๆนะครับประมาณนี้เนาะนี่อันนี้สีเขียวโยนลงไปเลยนะครับด้านขวานะครับมันจะมีบอกนะว่าเพิ่มอะไรเช่นเพิ่มพลังโจมตีอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็เรียบร้อยไปแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับเรามาในเมืองกันแล้วนั่นเองนะครับมีผู้เล่นที่เดินไปเดินมาแบบมากมายนะครับท่านผู้ชมครับมีการวงการวาร์ปอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับนี่เห็นว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับมีคนค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัว quest รายวันนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำในส่วนของวิธีการเพิ่มพลังในส่วนของตัวละครนั่นเองนะครับว่ามีวิธีการไหนบ้างสำหรับมือใหม่ที่สามารถเพิ่มได้นะครับในการเล่นช่วงแรกเนาะตอนนี้ก็เลเวลสิบแปดอยู่นั่นเองนะครับให้เรามาที่คาเฟ่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วทีนี้นะครับให้เราไปที่ตัวนี้นะครับเราจะไปในส่วนของคาเฟ่นะครับในตัวคาเฟ่ตรงนี้จะมีในส่วนของตัว quest รายวันนะครับสำหรับใครที่เล่นใหม่นะครับแนะนำนะให้มาอ่ารับ quest รายวันต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะมี quest รายวันให้เราทำเนาะ นะเนี่ยครับ quest ประจำวันตรงนี้นะครับก็จะมีพวกของรางวัลต่างๆนะครับ อี เอ็กซ์ พี อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นปะถ้าทำบทนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับนะในส่วนของตัว quest รายวันแล้วนอกจากนี้นะครับในนี้ก็จะมีในส่วนของ เอ็น พี ซี ต่างๆที่เราสามารถ จ้างเขามาอยู่ในปาร์ตี้เราได้หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนะเออ เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจไหมครับนี่ก็มีอีกเนาะ นี่ รับไว้ก่อนเอ้ยเห็นปะนี่จะเป็นตัวละครนะครับรู้สึกว่าจะมี <laughs> ค่อนข้างหลากหลายเลยนะสำหรับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านนะครับขายของ เออสามารถมาซื้อกันได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราออกมาข้างนอกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเพิ่มในส่วนของพลังตัวละครนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับให้เรากดเมนูด้านขวาล่างนะครับ My Menu นะครับแล้วก็ที่ตัวละครของเราแต่ละตัวนะครับ เราจะสามารถอัปเกรดในส่วนของตัว เลเวลของตัวละครได้นั่นเองนะผู้ชมครับนะก็นี่ครับมันจะมีในส่วนของตัว potion นะครับมี อี เอ็กซ์ พี Potion แล้วก็ในส่วนของการอัปเกรดอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มในส่วนของพลังของตัวละครได้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับนะก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับ ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราใส่อุปกรณ์ที่อ่าเลเวลสูงขึ้น หรือใส่อุปกรณ์ที่มันครบขึ้นนะครับ ดูดูตัวเลขตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะ มันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นปะเป็นอะไรที่ง่ายนะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยครับ เห็นปะอืม แล้วก็สวมใส่อัตโนมัติไปอ่าอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มพลังได้ค่อนข้างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับจะมีอะไรอีกนะครับที่เป็นการช่วยนะครับในการเพิ่มในส่วนของตัวพลังตัวละครใช่ไหมครับ ก็จะมีในส่วนของการอัพดาวนั่นเองนะครับ ในส่วนของการอัพดาวนะครับให้มาที่คาฟาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวนี่ครับตัวนี้จะเป็นการสุ่มในส่วนของชิ้นส่วนตัวละครนั่นเองนะครับ เอามาอัปเกรดตัวละครให้ตัวละครเราได้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ ให้เรามาคุยกับนี่เลยนะครับ นี่คุยกับเขาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มกันเนาะ ไอ้ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตู้สุ่มตามเมืองต่างๆนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโอกาสได้รับในส่วนของตัวนี้ด้วยนะครับ ไอเทมประจำตัวละครนั่นเองนะครับ ก็จะมีหลากหลายเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวลองสุ่มเนาะ เท่าที่เพชรมีนะครับนะ อ่า ยืนยันดูครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เราสามารถกดข้ามได้เลยนะ ผมไม่ต้องดูแล้วนะครับ ถ้าได้ทำเสียงเองนะครับ เปิดหนึ่งครั้ง นี่ครับ ก็จะได้อ่าที่เป็นโซแบบนี้นะครับ soul stone นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวัตถุดิบในการอัปเกรดนะครับ หรือผมชอบเรียกว่าชิ้นส่วนนั่นเอง <laughs> เออ นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับสำหรับตัวนี้ ฟึบ อือหือ เปิดเลย นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการที่เราได้ในส่วนของตัวชิ้นส่วนตัวละครนะครับ หรือว่า soul stone มาแล้วนะครับ ให้เรามาคุยตรงนี้นะครับ ด้านขวาตรงนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของการเรียนรู้นะครับ ตรงนี้ถ้าเรามีวัตถุดิบนะครับ เพียงพอนะครับ เราสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราอัปเกรดตรงนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มในส่วนของตัวพลังของตัวละครเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ใช้ในส่วนของตัวนี้นะครับ soul stone หกสิบ ชิ้นนั่นเองนะครับนะ เออ ก็เราอัปเกรดตัวละครแบบนี้นะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของพลังตัวละครได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรากลับไปที่เมืองก่อนนะครับ ในส่วนของ soul stone นะครับ มันมีวิธีการหาอีกวิธีหนึ่งนะครับนะ มันจะมีในส่วนของ เอ็น พี ซี ที่ขายในส่วนของ soul stone อยู่นั่นเองนะครับผม ก็ให้เรามาด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ บริเวณตรงนี้นะครับมันจะมีในส่วนของ เอ็น พี ซี ที่ขายในส่วนของตัว Soul Stone อยู่นั่นเองนะครับ นี่ครับเราเดินมาถึงตรงนี้นะครับร้าน Friendship Shop นะครับ Friendship Shop เนาะก็มันจะมีในส่วนของตัวเนี่ยครับ Soul Stone ต่างๆตรงนี้อยู่นะครับนะก็จะเป็นตัวละครหลักๆที่เรามีอยู่เลยนะครับนี่ครับเห็นปะก็สามารถใช้แต้มตรงนี้ได้นะครับแต้มตรงนี้หาได้จากไหนนะครับก็คือในส่วนของการ add เพื่อนนั่นเองนะครับในส่วนของ Friendship นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง add เพื่อนกันเยอะๆนะครับคอยส่งหัวจงหัวใจให้กันนะครับแล้วก็มาซื้อในส่วนของตัวนี้นะครับ Soul Stone นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็สามารถหาได้จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะต่อมานะครับในส่วนของเพิ่มพลังตัวละครนะครับก็ให้เราเดินมาด้านขวาล่างนะครับในการตีบวกอาวุธนั่นเองท่านผู้ชมครับผมสำหรับการตีบวกอาวุธนะครับตอนแรกเราใช้อุปกรณ์สวมใส่แบบอัตโนมัติไปแล้วนะครับแต่ว่าอาวุธต่างๆเรายังไม่ได้ตีบวกใช่ไหมครับเราสามารถมาตีบวกที่ Blacksmith นะครับอยู่ด้านขวาล่าง ของตัว map ที่ผมอยู่เลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเราก็สามารถกดตีบวกได้นั่นเองนะครับก็เลือกอาวุธที่เราจะตีบวกเลยนะครับก็จะมีรูปตัวละครที่ใช้อยู่นะครับว่ามีตัวละครตัวนี้ใช้อาวุธนี้อยู่นะแล้วก็กดตีบวกอะไรแบบนี้นะครับในส่วนของพวกหินตีบวกอะไรพวกนี้มันสามารถ drop ได้จากมอนอยู่แล้วนั่นเองนะผู้ชมครับหรือ เราจะไปซื้อก็ได้นะครับมันขายอยู่บริเวณตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราเดินไปดูนิดนึงนี่ครับมันจะขายอยู่บริเวณตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับนี่สำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็สามารถกดซื้อในส่วนของตัวหินได้นะครับหินก็จะแบ่งเป็นประเภทนะสมมติว่าอาวุธสีเขียวนะครับเราก็ใช้หินสีเขียวถ้าอาวุธสีฟ้าเราก็ใช้หินสีฟ้านั่นเองนะผู้ชมครับเรากลับมาที่ Blacksmith เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวทีนี้เราไปตีบวกเนาะทีนี้เราสามารถตีบวกอุปกรณ์ได้แบบบวกเยอะขึ้นนะครับเราสามารถกดบวกได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเลขบวกนะครับด้านซ้ายบนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับบวกขวานะครับขวาล่างแล้วก็ตัวเลขก็จะขยับไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับนะตามจำนวนหินที่เรามีนะครับแล้วก็กดตีบวกได้เลยแบบนี้ นี่เรียบร้อยครับ Success ก็เป็นบวกหกเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับในส่วนของการเพิ่มพลังตัวนี้นะครับนะก็เอาไปใส่ตัวละครนะครับพลังตัวละครเราก็ จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของระบบอื่นๆภายในเกมที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก็จะมีอะไรบ้างมาที่เมนูเลยนะครับในส่วนของตัวระบบการ์ดนะคือการ์ดของเกมนี้อย่างที่บอกไปตัวเกมนี้มันจะเป็น ให้เราใช้การ์ดต่างๆนั่นเองนะครับตัวการ์ดก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับการ์ดที่ Active นะครับเวลาที่เราแบบกดใช้เองนะครับตรงนี้เนาะก็จะมีอยู่นะครับวิธีการใช้การ์ดนะครับหรือว่าย้ายจากทางขวาไปทางซ้ายยังไงนะครับก็ให้ย้ายจากทางซ้ายมาทางขวาก่อนนะครับแล้วก็ ย้ายขวาไปซ้ายนะครับเพราะว่าการ์ดมันจะมี limit ในการใส่อยู่ที่สิบใบอยู่ณตอนนี้นะครับส่วน passive card นะครับก็จะเป็นการ์ดที่ติดตัวเราเลยนะครับเรา ไม่สามารถกดใช้สกง skill อะไรได้นะครับตัวการ์ดมันก็จะมีในส่วนของ status เพิ่มเติมบอกอยู่นะครับว่าตัวการ์ดนี้ ทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับนี่พันธมิตรทั้งหมด เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของครีนะครับนี่ก็ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับวิธีการใช้การเนาะเอออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลคร่าวๆนะครับแล้วก็วิธีการเพิ่มพลังตัวละครนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ